ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งปกคลุมด้วยสิ่งเร้นลับ และปริศนาหลายอย่าง มีผู้คนมากมายต้องการที่จะไปที่นั่น เพื่อพิสูจน์ในสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่พวกเขาเหล่านั้น ก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย หญิงสาวที่ทรมานกับความเจ็บปวด การตายของเธอนั้นช่างน่าเวทนายิ่งนัก ชายที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่แห่งความปวดร้าวกำลังจะคลุ้มคลั่ง และกลับมาเอาชีวิตพวกเราไปในที่สุด ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของผู้พิทักษ์แมวส้ม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาล่าท้าผี เรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป ไปรับชมกันเลยดีกว่าในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีพี่น้องเด็กกำพร้าสองคน อยู่ในความยากจนและหิวโหย วันหนึ่ง มิโอะ ผู้เป็นน้องมาถึงบ้านที่เต็มไปด้วยความสุข ริน ผู้ซึ่งเป็นพี่ ได้ถามน้องสาวว่าทำไมถึงดูยิ้มแย้มขนาดนั้นล่ะมิโอะ แต่มิโอะก็ไม่เคยบอกอะไรกับพี่สาวเลย ทำให้เขาโกรธหนักมากรินทุบตีมิโอะอย่างหนัก และเพื่อตอบสนองความหิวโหยของเธอนั้น เธอจึงได้กินน้องสาวของตัวเองเข้าไป และรินก็ได้มารู้ภายหลังว่า มิโอะ น้องสาวของเธอเก็บเงินไว้เพื่อตัวเองและเธอ เธอถูกหลอกหลอนด้วยความผิดที่รุนแรง จนนำไปสู่ภาพลักษณ์ด้วยปากที่สอง ข้างหลังหัวของเธอนั้น มันเป็นปากของมิโอะที่ร้องด้วยความหิวโหย ทำให้รินนั้นเจ็บปวดมาก นี่ นี่มันบอกว่าพวกเราต้องหาหนู หาหนูสามตัว
งั้นเราไปหาหนูกันเถอะ
นี่นายถืออะไรเนี่ย มันน่ากลัวนะ
มันก็คือโคมไฟของฉันเองแหละนะไม่ต้องกลัวหรอกนะ
โอ้ย ใครเขาถือโคมไฟแบบนั้นกัน นี่นายไม่ไปหาหนูเหรอ ฉันคิดว่าแถวนี้มันน่าจะไม่มีอะไรหรอก
ไม่นะ ฉันคิดว่าที่เนี่ยมันมีตำนานผีสิงอยู่ ถ้าฉันออกไปฉันจะตายนะ
เฮ้ย นายเจออะไรน่ะ ทำไมนายถึงวิ่งกลับมา แล้วก็ ก็หายไปเลย
นี่เธอคิดว่ามันไปหรือยังน่ะ
นี่พวกเธอ พวกเธอเจอมันหนูบ้างหรือเปล่า นี่พวกเธอ <laughs> ผีมา ผีมา เธอผีมา
ผีเผลอบ้าบออะไร ว้าย
เอ๊ะ
นี่ฉันคิดว่ามันไปแล้วนะ
เฮ้ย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  นั่นมันผี
จะจะจันฉันเกือบตายแน่
ดูเหมือนมันจะเข้าห้องไม่ได้นะ เหมือนห้องนี้จะมีสายสิญจน์หรือเปล่า ไอ้ เราต้องหาหนูตั้งสามตัวแน่ พวกเธอคิดจะอยู่ที่นี่กันหรือไงเนี่ย
ก็ฉันฉันไม่กล้าออกไปนี่นา
เฮ้ยมันมามันมาอีกแล้ว เฮ้ย นี่พวกเธอ ไม่คิดจะไปช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ มันไปทางนู้นแล้ว นี่ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ เราจะไม่ผ่านนะ
ออกไปให้โง่นะสิ นายอยากโดนกินหัวนักหรือไงเนี่ย
เฮ้ยทำไมฉันถึงกลัวจังนะ ฉันไม่อยากออกไปจากที่นี่เลย นี่พวกเธอขยับตัวหน่อยสิคิดจะรอให้เพื่อนไปเอาหนูคนเดียวหรือไง แหมฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เสียงหัวใจของฉัน มันเต้นตึกตึก ตึกตะลึกตึกตึก บ้าเล่นมุกอะไรเนี่ย ผี มันมาแล้วเออดูหน้าตามันสิ ดูเหมือนมันจะไปแล้วนะ มันไปทางโน้น แสดงว่าเราไปทางนี้ได้ เอาล่ะฉันจะหนีออกไปจากที่นี่พวกเธอไม่คิดจะออกมาจากห้องนั้นจริงๆนะเหรอพวกเธอนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆมีหนูไหมนะแถวนี้มีหนูหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมเหมือนมีเสียงชักโครก เฮ้ย เฮ้ย ผีมาแล้วอย่าอย่าอย่าบอกนะว่ามันเข้าห้องนี้ได้นะไม่ไม่ไม่นะไม่เออ
ฉันบอกนายแล้วนะว่าอย่าออกไปน่ะ
ก็ฉันไม่รู้นี่นะ เอ้ย เมื่อกี้ฝันร้ายเหรอเอ๊ะ เหมือนจะไม่ได้ฝันร้ายนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันเอ๊ะทำทำไมมันถึงเปิดประตูได้และทำไมมันถึงไม่กินฉันอ๋อผีไปเข้าห้องน้ำเหรอ ฮะในที่สุดเพื่อนเรา เพื่อนเราก็หาหนูเจอสามตัวแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้แล้วเนี่ยนั่นมันอะไรน่ะ น้อยพวกแก กล้ามาหลอกฉันได้นะ ฉันไม่ได้อยากกินหนู ฉันอยากกิน พิซซ่า ปากเหม็นมาก ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเราวิ่งหนีอะไรอยู่ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ ฉันต้องวิ่งหนีนายรอฉันด้วย รอฉันด้วย หนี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 มันเข้าเข้ามามันเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้วมันมัน มัน เรา นี่เราหนีรอดแล้วใช่ไหมเอ๊ะ นั่นมันอะไรน่ะ
<laughs> ถึงพวกแกจะผ่านยายนั่นมาได้
เฮ้ยร้องบ้าอะไรของแกเนี่ยเหม็น รอฉันด้วยสิเพื่อเอ้ยตกใจหมดเลย รอด้วย รอด้วยโอ้ยผมเธอเนี่ยบังบังทางฉันเดี๋ยวฉันตกหรอกเนี่ย
ฉันขอโทษนะ
เฮ้ย เราต้องซ่อนตัวจากไอ้หมอนี่นะเหรอ
<laughs> ฉันเห็นพวกแกนะฉันแค่ทำเป็นไม่เห็นแค่นั้นแหละ
เฮ้ย มันไปไหนแล้ว ทุกคน ทุกคนไป ทุกคนไปเราต้องหลบเราต้องหลบ ทุกคนเราต้องหลบโอ๊ย เราต้องหลบตัวบนโขดหิน
เอ๊ะจะจะฉันจะตกแล้ว
เรามาหลบที่นี่ก่อนเออ
ฉันไม่รอดแล้ว
<laughs> แกจะหนีไปไหนนางผู้หญิงหัวดำ
ลาก่อนนะ
เพื่อนของเรา หายไปแล้ว พวกนายตามมาเร็ว
นายรอฉันตรงนั้นก่อนนะ
เอ้ยเอ้ยนี่มันสั่นอะไรเนี่ยเอ้ย
ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่นี่นะ
ไปหรือยังเนี่ย มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่มีหรอกไอ้ปากเหม็น ดูเหมือนมันน่าจะไปแล้วนะ เอาละ ฉันต้องรีบไปฉันต้องรีบไปหลบในพุ่มนั้นอุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันเห็นพวกเราหรือเปล่าเนี่ย อืมฉันได้กลิ่นมนุษย์อยู่แถวนี้ ไม่มีไม่มีพุทโธสังโฆพุทโธสังโฆ อืม ฉันพยายามดมกลิ่นอยู่นะฉันได้กลิ่นเน่าๆของพวกแกนะ กลิ่นเน่านั้นมันแกต่างหากเล่า มันไปแล้ว เอ๊ะนี่ฉันเดินผิดทางเหรอเนี่ย เอ้ยมันมาอีกแล้วหลบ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 
อืมเมื่อกี้ฉันเห็นหัวใครอยู่แถวนี้นะ ฉันอยากจะง่าบหัวแกเหลือเกิน
เพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ๊ยไม่นะ ฉันโดน ฉันโดนกลายเป็นหินฉันฉันฉันไม่รอดแล้ว เออ นี่พวกนายมันมาแล้ว พวกนายมัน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 มาแล้วมันมาแล้วหนีแล้ว
พวกนายรีบวิ่งเร็วมันตามเรามาแล้ว
อืมแล้วที่นี่มันที่ไหนกันอีกล่ะเนี่ยเรายังออกไปไม่ได้อีกหรอ
ดูเหมือนเราจะต้องทำภารกิจอะไรก่อนนะ
นี่นี่มันตัวอะไรเนี่ยดูเหมือนมันจะถูกจองจำอยู่ในนี้เอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย เอ้ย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  อะไรเนี่ย ไอ้ผีชุดดำ ตกใจหมดเลยอ่ะ ฉันจะเจอผีไหมเนี่ย เอ้ยเสียงอะไรน่ะ เฮ้ยมันไม่ไปอ่ะมันกลับมา
อืมฉันได้กลิ่นมนุษย์อยู่แถวนี้เราเลียเลียเลีย
<laughs> แกไปที่อื่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ไปหรอก ฉันรู้ว่าพวกแกอยู่ที่นี่
งั้นเดี๋ยวเรารอให้เพื่อนเราออกมาแล้วเดี๋ยวมันมันมันตรงมาทางนี้แล้วอ่ะ มันเห็นฉันหรือเปล่า
ฉันไม่เห็นนะทำเป็นไม่เห็นละกัน
เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยเฮ้ยหัวใจฉันแทบจะหยุดเต้นเฮ้ยมันเดินกลับมาอีกแล้ว
ฉันว่าฉันได้กลิ่นนะ แถวเนี้ยแถวเนี้ยฉันได้กลิ่นเน่าของมนุษย์
กลิ่นเน่าแกต่างหากแล้ว ฉันไม่ได้อาบน้ำแค่สองเดือนเอง
ฉันว่าแล้วไง
โอ้ยแกไปได้หรือยังเนี่ยไปนู่นแล้ว ฉันต้องไปหาเพื่อนให้ได้ เพื่อนจ๋าฉันมาแล้ว พวกนายอย่าทิ้งฉันนะ อ๋อ ผีมา ผีมาแล้ว ผีมาแล้ว ไม่นะ อย่าบอกนะว่าฉันจะต้องกลับไปเกิดที่ เฮ้ยฉันกลับมาเกิดที่นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
อืม พวกมนุษย์ ยังมีพวกมนุษย์เหลืออยู่แถวนี้อีกเหรอ
ใช่ฉันเองแหละ โอ้ยโอ้ยเดิน <laughs> เดินติดติดบั๊กเหรอ
มาว่าฉันติดบั๊กเหรอ ฉันก็งาบหัวให้นี่
ก็แกติดบั๊กจริงๆนี่นะ <laughs> ดูเดินสิเดินกับพื้นน่ะ
โอ้ย พื้นมันเหนียวเหลือเกิน
มันวิ่งตามฉันมาอยู่หรือเปล่านะ นั่นไง วายเข้าไม่ได้เลยสิวายเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
จะให้ฉันตามแกทันนะ ฉันจะเอาลิ้นเลียหน้าแก
วายน่าเกลียด อย่าตามมานะไอ้ผีโรคจิต
แกมาว่าฉันโรคจิตได้ยังไง ฉันแค่ลิ้นยาวเฉยๆ
โอ้ยดูลิ้นแกสิ <laughs> โอ้ยนี่ฉันกลับมาหาเพื่อนเราได้แล้ว ฉันมาหาฉันฉันกลับมาแล้วนะเพื่อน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 อยู่ไหนเนี่ย ว้ายเห็นแต่ผีไม่เห็นเพื่อนเลยอย่าบอกนะว่าเพื่อนตายหมดแล้วน่ะ เอ้าเหลือฉันคนเดียว เพื่อนออกกันไปหมดแล้ว <laughs> อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ฉันวิ่งหนีผีอยู่คนเดียวน่ะ เออแล้วฉันจะ แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันโซโล่ไม่ได้หรอกนะผีมันน่ากลัวขนาดเนี้ย เออ น่ากลัวพอรู้ว่าตัวเองอยู่คนเดียวแล้วก็ขนลุกขึ้นมาทันทีเลย เออทุกคน ผมเล่นคนเดียวไม่ได้ขอโทษนะเกมนี้ไม่ผ่านเกมนี้ล้มเหลวเหลวเป๋วเลย ไว้เดี๋ยวถ้ามีคนมาแบก เดี๋ยวพามาดูใหม่นะตอนนี้ไม่ไหวแล้วไปก่อนกลัว
ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ